รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
สวัสดี คุณครู เช้าตรู่ เราพบกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ
สมาคมเมียจ๋า
วันนี้พอดีพอดีตรงกับวันครูเป๊ะเลย เราก็เลยจะมารำลึกนึกถึงบุญคุณคุณครูกันสักนิดนึงดีไหมคะ
ของหนิงเนี่ยจะมีคุณครูอยู่คนหนึ่งชื่อครูอ้อย
ค่ะ
เป็นคนที่มองเห็นแวว ในการที่แบบชอบรำชอบเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนเคี่ยวเข็นทุกอย่างอะไรเงี้ยจนวันนี้แกก็จะคอยตามดูหนิงตามทีวี
เราก็มีครูคนหนึ่งซึ่งแบบว่าตอนเราอยู่โรงเรียนเนี่ยเป็นครูฝ่ายปกครองด้วยแล้วก็เป็นครูที่แบบสอนศิลปะด้วยเขาจะแบบสองอารมณ์เลยนะหนูหนูเคยเกือบโดนไล่ออกอ่ะเพราะว่าหนูแบบว่ามีเส้นกระป้อยออกมานิดนึงเจาะหู
ผิดระเบียบ
อะไรที่ผิดระเบียบอ่ะมันอยู่ในตัวหนู
แต่ว่าเวลาเขาสอนศิลปะเขาจะเป็นอีกคนนึงแล้วเขาจะน่ารักนุ่มนวลแบบว่าใจดีอะไรอย่างเงี้ยครูปุ๋ยนั่นเอง
นี่
ของเอ๋เหรอเป็นวิชาลูกเสือจำได้บอกเพื่อนทุกคนเลยว่าห้ามใส่ชุดลูกเสือมาครูบอกแต่จริงๆแล้วครูไม่ได้สั่ง
อ้าวแล้วแล้วคุณไปสั่งเพื่อนเหรอ
ไปสั่งเพื่อนแล้วไอ้นี่ใส่ชุดลูกเสือมานี่ใส่ไม่ดีเนาะแล้วก็โดนตีอยู่คนเดียว
ก็สมควรไหมล่ะ
สมควร
พี่นี่จะจะแบบจะมีครูคนหนึ่งคือพี่จำเป็นคนสวยมากเลยนะครูคนนี้คือพี่ไปสมัครดรัมเมเยอร์
ค่ะ
เขาไม่รับเขาไม่รับเขาไม่รับแน่เลยเขาให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ยถือไม้ดรัมเมเยอร์ลงควงกระทาทุกคนไงแต่พี่อยู่ท้ายสุดเลยไงเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงเราวะเมื่อไหร่ถึงใช่ไหมพอมาถึงพี่ปุ๊บครูก็ถือไม้มาครูก็เดินข้ามไปเลยอ่ะ โอ้ไม่พี่เป็นคนเดียวที่ไม่ได้จับไม้คทาเลยอ่ะก็เลยอยากเจอครูถามว่าทำไมทำไมเธอ
แต่ว่าก็แอบสงสัยว่าวันนี้วันครูแต่พวกเราทำไมแต่งตัวเป็นฮิปฮอป
เขามีเหตุผลต้อนรับคุณครู เพราะครูท่านนี้นะเป็นสาวเก่งเฮี้ยวเปรี้ยวซ่าและที่สำคัญเต้นเก่งมากครูอู๋-เปรมจิตต์
ลำพังคืนนี้ไม่จำเป็นต้องซ่อนไว้คนเราจะมีน้ำตา ไม่ใช่คนอ่อนแอเสมอไป ปล่อยน้ำตาให้ไหลใช้มันอยู่เป็นเพื่อนเธอ เธอจะฟื้นใจ
โอ้โหร่างกายดีมากเลยแบบว่าพริ้วมากเหมือนไม่มีกระดูก
รู้แล้วว่าทำไมต้องใส่กางเกงใหญ่ขนาดนี้
ทำไมอะ
ใช้พื้นที่
เพราะว่ามันจะได้ ใส่ได้ทั่ว
ไม่กวาดได้
ฉันจะตัดตัวใหญ่ๆไว้ใส่นะครู
แต่ถ้าพูดถึงการเต้นต้องบอกว่าครูอู๋นี่เป็นชื่อแรกๆที่เรานึกถึงเลยนะคะสอนมาแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่เบิร์ดพี่มอสพี่อ้อมทาทาบี้ก๊อฟไมค์ณเดชน์ยาย่าเจมโหเทียบทั้งวงการ
อันนั้นอันถามเขาดีกว่าว่าเคยสอนเจป่ะ
เคยสอนคนนี้หรือเปล่า
ค่ะตั้งแต่ยุทธการขยับเหงื่อ
ถ้าอย่างเจ๊โชว์หน่อยสิเร็วเจ๊โชว์เร็วๆเอง
หน่อย ย้อนถามครูอู๋นะคะว่าครูอู๋เริ่มเรียนเต้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะแล้วก็เริ่มจากแนวไหน
จริงๆ เริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแปดขวบเริ่มจากคลาสสิกก็คือเริ่มจากบัลเล่ต์ก่อน
บัลเล่ต์ครูอู๋ค่ะเห็นบอกว่าครูอู๋ได้มีโอกาสเต้นบนคอนเสิร์ตครั้งแรกเนี่ยตอนอายุ สิบสาม ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตใหญ่มากคอนเสิร์ตใครคะ
คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดค่ะไปออดิชั่นนะคะออดิชั่นเหมือนน้องๆ ปกติก็ได้มีโอกาสเข้าไปในในคอนเสิร์ตตอนแบบเบิร์ดเบิร์ดตอนจะบินไปให้ไกลสุดขอบฟ้าค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เต้นคู่กับพี่เบิร์ด
โอ้โหมันมีช่วงหนึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยครูก็หายไปเนื่องจากว่าไปเรียน แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็มาทำงานกับพี่เบิร์ดอีกนะ แต่ว่าในฐานะของผู้สอนเต้น
ครูสอน
เป็นครูเลยใช่ใช่ไหมตอนตอนนั้นกลับมาก็อายุ
สิบเก้าค่ะ
งานอะไรครู
งานแรกก็คืองานซีเกมค่ะตอนที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพต้องดูแลน้องๆในสนาม สามร้อย คน
โอ้
ค่ะ
พูดถึงการเต้นอย่างดาราเองเนี่ยเขาก็จะต้องเรียนเต้นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นนักร้องโชว์ตัวขึ้นคอนเสิร์ตบ้างแต่คนทั่วๆไปล่ะครูอู๋อยากจะเต้นไปเพื่อประโยชน์อะไร
สำหรับพี่อู๋เนี่ยเป็นชีวิตแล้วว่าสำหรับทุกๆคนการเต้นมันมีประโยชน์หลายอย่าง ถ้าเกิดจริงๆเนี่ยร่างกายก็คือทำให้เราสุขภาพดี เราเคยได้ยินว่ากีฬาเป็นยาวิเศษการเต้นก็เป็นกีฬาและเป็นศิลปะ มันย่อมทำให้เราได้ออกกำลังกายแล้วก็มีความสุขในการเต้น
เขาบอกมาว่านะว่าครูอู๋เนี่ยขึ้นหลักสี่แล้วด้วย แต่ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยการเต้น
ไม่รีบค่ะ เราไม่รีบเรายังใช้การเต้นยื้ออยู่นะคะ
แรงบันดาลใจ
เอางี้เอางี้พวกเราพร้อมขนาดนี้ช่วงหน้าขอเป็นสเต็ปเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เมียไม่มา เมียไม่มี